วันนี้มาทำกะเพรา มาม่า มาทำกะเพรามาม่ากันครับ
อะไรดีล่ะ
เตรียมของพร้อมแล้วครับทุกคนเนี่ยฮะมาม่า ที่ลวกเสร็จ แล้วก็ปลาหมึกนะครับ หั่นเป็นเส้นแล้วก็พริก ไข่สามลูก อันนี้เครื่องปรุงมาม่านะครับ เครื่องปรุงมาม่า ใบกะเพรา มาครับ ลุยกันเลย ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ เราค่อยเอาไข่ลง มาครับไข่ครับ ขยี้ขยี้ขยี้ไข่ เอาไข่ให้สุกก่อนนะครับ ไข่ให้สุกแล้วค่อยเอาปลาหมึก ปลาหมึกลง ต่อไปก็เป็นปลาหมึกกับพริก ลดไฟลงหน่อย หรือปิดไปก่อนก็ได้ ปิดไปก่อน โอเคต้องไม่ใส่มาก เดี๋ยวเค็ม น้ำตาลครับ แป้งนัว ซอสฝาเขียว ครับ เส้นมาม่าเอาลงนะฮะ นะครับ ใบกะเพรา นะฮะ ใบกะเพราลงเลยนะครับ เครื่องปรุง นะครับ เครื่องปรุงมาม่า เครื่องปรุงในซองมาม่านะครับ เนี่ยครับ หน้าตา เครื่องปรุงในซองมาม่าครับ ราด คลุกครับทีนี้กลิ่นเริ่มออกนะฮะนะฮะกลิ่นกะเพราเริ่มมาแล้ว กระทะจะเอียงจะหล่นไหมนี่ แล้ว เพราะทุกอย่างเราลวกเราไอ้นี่หมดแล้วนะครับทำไข่ให้สุกแล้วก็มาปรุงในกระทะ เรียบร้อยครับ ยังไงฮะหน้าตา เดี๋ยวใส่ใบกะเพราที่ทอดไว้ก่อนครับ เสร็จครับผม มาม่าผัดใบกะเพราครับ
งูเต็มห้องเลยอ่ะพี่แอบ
เดี๋ยวไปกินกันเลยครับ
ทางออกอื่น
มาครับทุกคนครับ
ไม่เป็นทางตันคุณพิธาก็ต้อง
กะเพรามาม่า
นะคะว่าจะ
นะฮะใส่
รอบหน้าวันที่สิบเก้านี้
ปลาหมึก
หรือ
นะครับ
เพื่อไทยเนี่ยตกลงยังไงจะถอยหรือจะ
ตะแคงถ้วย
พรรคเพื่อไทยก็ต้องไปคิดด้วยเหมือนกันอ่ะ
ให้ดู นะฮะ
แต่ทีนี้ดิฉันว่าพรรคเพื่อไอ่ะเขาก็ต้องไปดูว่าจะถอยหรือจะเปลี่ยนขั้วหรือจะอะไรเนี่ย
ใครเป็นคนตัดสินใจตอนนี้ระหว่างคุณพิธาจะต้องตัดสินใจบอกเองหรือเพื่อไทยต้องตัดสินใจแล้วเหมือนกัน
ทั้งคู่เพราะว่าจริงๆแล้วพรรคนี้ก็เป็นพรรคพี่พรรคน้องใกล้ชิดกันมาตั้งแต่อนาคต
กะเพรา
เพราะมีคนบอกว่าเพื่อ
ใหม่แล้ว
ลองทำกันดูนะครับ
ไทยตอนนี้คือ เนื้อหอมที่สุดแล้วนะคะ
ไข่
อ่า
การจะชี้เป็นชี้ตายอยู่ที่เขาแล้วตอนนี้
ถ้าคุณพิธาและก็คณะนะคะแล้วก็กุนซือผู้ช่วยหาเสียงเขาทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่นำมวลชนออกมาปลุกระดมกันจนวุ่นวายวุ่นวายอ่ะ
บ๊ายบายครับทุกคนฝากติดตามผมด้วยนะครับ
มันก็จะไม่เรื่องมันก็ยังไปดีได้อยู่
ขอบคุณมากครับ
มันก็ยังพอเลือก
ถ้าสมมติ
บ๊ายบาย
ยืนยันคำเดิมว่า